พี่น้อง มื้อนี้
จุกิน อันนี้จะมันแซ่บมันนัว
ขออภัยคนบ่กินดิบเด้อพี่น้อง มื้อนี้ซอยจุจ้ะ คำใหญ่ๆ เอาเบิ่งละเจ้
อีมาจุเด้อพี่น้อง ตับค่ะ ตับพี่น้องค่ะ
ตับพันหยัง
พันผักค่ะ
เอาเบิ่งคำใหญ่ๆ เบิ่ง
หอมค่ะพี่น้อง
โอ้ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
จะได้คุณตา
มา คุณตาก็แซ่บคือกัน
โอ้ เป็นจังได๋ยายหมาน นี่มือครัว ขอโทษขออภัยเด้อ ผู้บ่กินดิบกะ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักคือเขาว่าเนาะพี่น้อง
จูๆ ค่ะ ขมแปะตายค่ะ ขมตายบ่เอา บ่เอาเรื่องค่ะพี่น้อง
ขมอำลำบ่ เบิด ใส่ต้นหอมพี่น้อง แซ่บคักหลาย มีของแกล้มนำเด้อพี่น้อง นั่น
มีของแกล้ม
มีน้ำข้าว น้ำข้าว
เบียร์ก็มี ก็เบียร์นี่ สิกินเบียร์
ยกเบิ่งละ ตา
กินเบียร์ก่อน
เอ้ย เขาเอิ้นน้ำเก๊กฮวย กินน้ำเก๊กฮวย โอ้ย มีแฮงปานหยังพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย นี่ก็ของแถมมาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย สุกก็มี ดิบก็มีจ้า สดๆ จ้า นี่ จากเขียงเลย นี่เขียงยายหมานนี่ โอ้ มีฮอดตับเนาะยายหมาน โอ้ คัก ยายหมานก็ซอยจุพ่อยายหมานเด้อพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆ แหน่จักหน่อย มากินซอยจุพี่น้องจ้า ยายหมานจกข้าวเหนียวละบาด
อันนี้ผักกาดหินค่ะพี่น้องคะ
นี่
อันนี้ผักชีใบเลื่อยค่ะ
แซ่บๆ นำกันจ้ะมื้อนี้
อันนี้หยังก่อนเลย สะระแหน่
สะระแหน่ โอ้ ตาก็ใส่พ่อตาบาดนี่ อ้าว คักๆ วันนี้คักๆ
เบิดบ่พอ
โอ้ สวยได้ม่วงเลยบ่
เออ
พี่น้องคะ ตับ
อย่าเพิ่งห่วง อย่าเพิ่งห่วง ปาด เอาจำเบิ่ง จำเบิ่ง
โมงกว่าจีหลัง 34
ทันอยู่ดอก
อันนี้ผักชีริ้วค่ะ
ทันแล้ว คือกันสวย
โอ้
ปั้นเข้าไปเลยค่ะพี่น้อง เอาแจ่วใส่ก่อนก็ได้ค่ะพี่น้อง
ตับพันผ้าขี้ริ้วว่าซั่น
แจ่วใส่ไปเลยค่ะ
เปิด แจ่ว
ขมค่ะพี่น้อง
แจ่วบีขมๆ บัดนี้ เอ้ย คักปานหยังพี่น้อง
ปั้นเข้าไปเลยค่ะพี่น้อง อ้าปากกว้างๆ ค่ะ
เนี่ย
ผู้สาวบ่กล้ากินค่ะ นี่ได้แม่ฮ้างแล้วค่ะเนาะ แม่ฮ้างมหาเสน่ห์ค่ะพี่น้องค่ะ ที่อ้าปากกว้างๆ ค่ะ ลบกล้องหน่อยนึง
อ้าว เฮ้ย แซ่บยกโป้ง มาดีโถ คัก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  มาเด้อจ้า มาซอยจุนำกัน เป็นแฟมิลี่จ้า แฟมิลี่มื้อนี้ นี่ โอ้ย แซ่บแซ่บ สุกก็มีจ้า ตัวสุกก็มี ดิบก็มี มาแซ่บนำกันเด้อจ้า จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้จ้า แซ่บๆ นำกันจ้า